ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ ก็ วันนี้ก็พูดถึง เมื่อคืนนะครับ ที่ ลิเวอร์พูลนะครับ ก็เปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ คือในท้ายคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ preview ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า ถ้าซิตี้ขึ้นนำ แล้วลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล ไม่ชนะเนี่ย แล้วซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเนี่ยผมว่ายากแล้วนะครับ แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็คือทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล แพ้ทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ก็ซิตี้ขึ้นไปเป็น จ่าฝูงนะครับ สามสิบสอง นัด มี เจ็ดสิบสอง คะแนน เจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับ เจ็ดสิบสาม คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ก็ พูดถึงเกมเมื่อคืนนะครับ ที่ลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซเนี่ย มันก็เป็นในรูปแบบเดิมเลยนะครับ คือก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยจะแพ้ในบ้านสองนัดติดนะครับ เพราะนัดที่แล้วก็เพิ่งแพ้แบบหมดรูปกับอาตาลันตานะครับ นัดนี้ยังไงก็คิดว่า ต้องแก้ปัญหาต้องเร่งเกมต้องเออเพื่อเพราะว่ามันได้เล่นในบ้านสองนัดติดนะครับ แต่กลายเป็นว่า มัน กลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ เกมรุกไม่มีประสิทธิภาพเกมรับก็พลาดกันง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะแนวรุกลิเวอร์พูลอยู่ๆก็ยิงไม่ได้เลยนะครับสองนัดติดแล้วนะครับ ยิงไม่ได้เลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่โอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมาก แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงนะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ย ตอนโดนนำหนึ่งศูนย์นะครับ ก็ยังบอกว่าอืมธรรมดาเอาอีกแล้วลิเวอร์พูลนะครับ มันเป็นสไตล์ที่ว่าต้องโดนนำก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะฮึด กลับขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กลายเป็นว่า ยิ่งดูเหมือนยิ่ง ยิ่งเล่นไปก็เหมือนยิ่งลนนะครับ เดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นเป็นร้อนลนดูเป็น เหมือนทำอะไรไม่ถูกร้อนเร่งจะยิงจะจะ คือมันไม่เหมือนในช่วงที่ ก่อนหน้านี้ที่ที่ช่วงเฮนเดอร์สันช่วงอะไรอย่างนั้นนะครับ ที่ เวลาเราถูกนำแล้วเราต้องการชัยชนะเนี่ย เราจะยังค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นต้อน ให้คู่แข่งเนี่ยเหมือนต้องบีบต้องกดดันต้องลงไปตั้งรับ แบบกดดันทุกทิศทุกทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ณวันนี้มันไม่ใช่อ่ะนะตอนนี้มันกลายเป็น เราบุกแบบร้อนรนบุกแบบ ไม่มีรูปแบบเท่าไหร่อ่ะครับมัน มันดู มันไม่ใช่ลิเวอร์พูล เหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ฟอร์มการยิงของ แนวรุกเราเนี่ย มันฝืดมัน มันเน้นไม่ตรงกรอบอ่ะมัน <laughs> อยู่ๆก็ยิงกันไม่ตรงกรอบซะเยอะยิงทิ้งยิงขว้างกันไปหมดนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหตุผลคืออะไร ทำไมฟอร์มมันมาหลุดพร้อมกันไปหมด ทั้งนูนเยสทั้งซาร่า ไม่เข้าใจนะครับ เมื่อวานนะครับลูกที่ ที่ดูมีโอกาสก็จะมีลูกของเอนโดนะครับที่หมุนตัวยิงในกรอบแล้ว แต่ลูกนั้นก็คือมันก็จังหวะมันหมุนตัวยิงนะครับมันก็ก็ บังคับอะไรมากไม่ได้มันก็บอลไปชนคาน แต่ลูกที่น่าเสียดายสุดๆก็จะคงจะเป็นเคอร์ติสโจนนะครับที่หลุดเดี่ยวเข้าไป ยิงออกไปเฉยเลย นะครับยิงออกแบบ ออกยังไงวะเนี่ย มันหลุดเดี่ยวมาขนาดนี้มันยิงออกเนี่ย ไม่เข้าใจ ยิงติดผู้รักษาประตูก็ยังพอว่านะจะว่าเออผู้รักษาประตูเขาเซฟ คือแต่คือไม่ไม่ควรมันต้องเข้าแล้วครับลูกมันต้อง ลูกว่ามันยังไงมันก็ต้องเข้าอ่ะ ยิง ออกไปเฉยเลย ประตูมันเล็กไปหรือเปล่าหรือยังไง งงมากๆนะครับแล้วรูปเกมก็ ก็เหมือนเดิมอะเล่นทุกนัดก็รูปเกมแบบเนี้ยคือลุยบุก เยอะ ป้อไปป้อมา แต่จังหวะจะจะเนี่ยไม่ค่อยได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไร คือมันไม่มีจังหวะที่ยิงแบบจะจะ และส่วนใหญ่ถ้ามีจังหวะที่ได้ยิงก็ติดบล็อกยิงออกไปเองบ้างยิง บางทีหน้าประตูจ่อๆก็ยิงทิ้งออกไปเฉย เป็นอะไรกัน ไม่เข้าใจเลยครับลูกช่วงนี้ ฟอร์มลิเวอร์พูล คือพอมันยิงไม่ได้ครับมันก็ลำบากกองหลังเลยครับจะโทษกองหลังเดียวมันก็ไม่ได้นะเพราะว่า มันเล่นเกมรุกมันดันดันขึ้นไปทั้งทีมนะเมื่อวานเนี่ย ยันอาริโซเนี่ยขึ้นมากลางสนามเลยนะ ฟันไดกับโคนาเต้เนี่ยดันกันขึ้นไปแบบ เกือบเข้าแดนสามเกือบเข้านั่นเลยนะครับ ดันทุกตัว ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะโดนเขาโต้ แต่ขนาดดันใช้ผู้เล่น ลุยขึ้นไปขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ บางครั้งอ่ะดูเหมือน เราอ่ะล้อมเขา อยู่แต่ซ้ายขวาซ้ายขวาถ่ายกันไปถ่ายกันมา แต่พอถึงช่วงหน้าประตูตรงกลางเนี่ยเรากลับไม่ค่อยมีคนครับเรามีผู้เล่นอยู่คนสองคนที่แบบ มันก็ทำให้พอคลอสเข้าไปหรืออะไรเข้าไปมันก็จบไม่ได้หรือการเจาะตรงกลางเขาก็มาอัดกันตรงกลางก็บล็อกติดบล็อกยิงติดบล็อกยิงติด แล้วก็ยิงกันไม่ค่อยคมไม่ค่อย ดูมันร้อนรนไปหมดครับเกมเมื่อคืน ก็แน่นอนครับเสียง ก็ต้องมี ทีมน้องๆเราก็คงจะ มาแซวกัน คาบ้านคาบ้านสองนัดติด มันก็สมควรนะครับเล่นกันอย่างนี้ ก็ แน่นอนครับน่าจะหมด ลิเวอร์พูลน่าจะหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ แล้วก็ยูโรปาลีกด้วย ฤดูกาลนี้ก็ ที่คิดว่าจะส่งท้ายเจอร์เก้นคล็อปให้สวยๆให้แบบ ได้หลายๆแชมป์ มันคงยากแล้วนะครับยากมากๆแล้ว ก็คงจะได้แค่ คาราบาวครับ พูดได้แค่ว่าเราคือแชมป์คาราบาวครับแค่นั้นนะครับ ฤดูกาลนี้มันน่าจะหมดไปแล้ว แล้วก็เมื่อคืนหลังจากที่ลิเวอร์พูลจบ ตอนแรกตั้งใจว่าจะดูอาร์เซนอลต่อก็ ไม่มีอารมณ์ดูแล้วครับพูดจริงๆนอนดีกว่า มัน เมื่อคืนคืนนอนดีกว่า นะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามามาเจอผลของอาร์เซนอลอีก ก็โอ้ นะก็แน่นอนนะครับตอนนี้ก็ เรียกว่ายกแชมป์ให้ซิตี้ไปเลยนะครับทั้งสองทีมเหมือนพร้อมใจยกแชมป์ให้ซิตี้ไปแล้ว เพราะว่าเท่าที่ดูโปรแกรมอ่ะ อีกห้าหรือหกนัดเนี่ยหกนัดหลังเนี่ยนะครับ เท่าที่ดูโปรแกรมก็ซิตี้ง่ายสุดอยู่แล้วนะครับ ก็ ง่ายสุดด้วยแล้วขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแล้วด้วยเนี่ย โอกาสพลาดสำหรับซิตี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับในยิ่งช่วงท้ายๆเนี่ย ซิตี้นี่เป็นทีมที่ค่อนเขี้ยวนะครับ ฤดูกาล ก่อนฤดูกาล ถัดไปเลยเนี่ยที่ว่าชนะสิบสี่ สิบห้านัดหลังเนี่ยสิบสี่นัดชนะรวดอะไรอย่างเงี้ยซิตี้ก็ทำมาแล้ว ด้านนี้เหลืออีกแค่ ห้าหก นัดผมว่า ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับซิตี้ และยิ่งนำทีมตามสองแต้มอย่างนี้ด้วย สบายมากนะครับผมสำหรับซิตี้แล้วสบายมาก ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับได้แต่บ่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงเหมือนกัน ก็ตั้งตั้งตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับ นัดหน้าก็ ไป เยือนอตาลันตาอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคล็อปจะจัดตัวยังไงนะครับเออแล้วข่าวร้ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แบดลี่ก็เจ็บคาดว่าจะ พักหลายสัปดาห์อีกนะครับ แต่ก็ยังดีที่เทรนต์ก็กลับมาพอดีนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับแบดลี่ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วย ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะกี่สัปดาห์นะครับ มีแต่ข่าวร้ายนะครับช่วงนี้ <laughs> วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ตามกดไลค์กดแชร์ ให้นิดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อคิดเห็นข้อคอมเมนต์ยังไง ก็ฝาก คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ